สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
เรามาพบกันในคลิปอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องการทักทายหรือการไหว้ผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ
ๆ เอ๊ะเวลาเราเจอผู้ใหญ่เราทำยังไงคะคุณน้ำคะ
อ๋อก็คือการไหว้นี่คะคุณครูตาขาหรือถ้ามือเราถือของเราก็อาจจะเดินโค้งผ่านผู้ใหญ่นั่นเองค่ะคุณครูตาขา
อ๋อ
แต่ว่าการที่ทักทายหรือพูดจากับผู้ใหญ่ต้องมีหางเสียงด้วยนะคะคุณครูตาขา
อ๋อ มีครับ ใช้สำหรับเด็กผู้
ใช
ชาย
่
ค่ะ
ใช้สำหรับเด็กผู้หญิงไงคะคุณครูตาขา
อืม
แต่นี้เรามีภาพตัวอย่างมาให้ชมด้วยค่ะการไหว้การทักทายผู้ใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ไปค่ะ
สำหรับภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการไหว้ของเด็กผู้ชาย ผู้ชายจะยืนตรงเท้าชิด พนมมือ แล้วโค้งศีรษะลง สำหรับผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิง ยืนตรงเช่นกันค่ะ แต่นำเท้าที่ถนัดข้างใดข้างหนึ่งนำไปด้านหลัง แล้วก็ย่อขาสวัสดีค่ะ สวยๆ แบบดังภาพเลยค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ การไหว้เพื่อนเราจะยืนเท้าชิด มือจะอยู่ที่หน้าอก ก้มศีรษะลงเล็กน้อยค่ะ เป็นเด็กดีมีมารยาทต้องรู้จักมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่เสมอนะคะ หนูเป็นเด็กดีและมีมารยาทแต่งกายสะอาด ไม่พลาดทำดี เมื่อพบผู้ใหญ่ต้องไหว้ทุกที ครูชมว่าดี หนูนี้ภูมิใจ คุณครูเชื่อมั่นในตัวเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ว่าเด็กๆของคุณครูเป็นเด็กดีมีมารยาทและมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ